มาดูค่ะ ทีนี้นะคะ การวิเคราะห์นะคะ จากเดิมนะคะ เราไม่รู้ปัญหาที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราต้องหาก็คือเป็นขั้นตอน 1 2 3 4 นะคะ จากนั้นนะคะนำไปสู่กระบวนการการวิเคราะห์นะคะ สามารถเขียนเป็น กราฟหรือแผนผังหรือ mind map ต่างๆนะคะ ในการเชื่อมโยงของงาน นะคะ ได้มาเป็น 1 2 3 4 แล้วก็ใครเป็นคนรับผิดชอบ เป็นลักษณะของถ้าเปรียบเทียบแผนผังขององค์กร นะคะ องค์กรของสถานศึกษาของอาจารย์ก็จะมีการ ตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมุติว่า หลักการบริหารของแต่แผนกสาขาวิชาหรือแต่ละฝ่าย นะคะ ผู้ที่จัดการดำเนินงานเนี่ยไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความรู้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ เพื่อที่จะให้ทำงาน ได้คล่องตัวขึ้น หรือพูดง่ายๆ คือปรับเปลี่ยนเพื่อให้มีการเรียนรู้ ทุกๆงาน ไม่มีใครเก่งทุกๆด้านเหมือนที่อาจารย์บอก มันจะต้องมีการเรียนรู้ร่วมกัน นะคะ สรุปก็คือหน้าที่ก็คือเราสามารถกำหนดความต้องการของระบบใหม่ แล้วก็ระบบเดิมได้ ผลลัพธ์ก็คือสามารถนำข้อมูลนี้ไปรายงานและก็ ในส่วนของปัญหาและก็การแก้ไขปัญหาได้ เครื่องมือที่ใช้นะคะก็คือเทคนิคการเก็บรวบรวมข้อมูลก็เป็นลักษณะของการ Data บนแพลตฟอร์ม Data ต่างๆนะคะ แล้วก็มีแอดมินในการรวบรวมนะคะ หรือการทำแบบทดลองหรือแบบทดสอบนะคะ กลุ่ม เหมือนการอบรมนักเรียนนักศึกษาหรืออบรมการความรู้นะคะ ผู้เรียนเนี่ยก็จะต้องมีการ เรียนรู้ในระหว่างที่อบรมเสร็จปุ๊บ ประสิทธิภาพที่จะได้เจอก็คือท้ายสุดว่าคุณตั้งใจในการอบรมหรือเปล่าก็จะมีการทำแบบทดสอบ นะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบของคำตอบ นะคะ ขั้นตอนการวิเคราะห์นะคะ ก็นักวิเคราะห์เนี่ยนะคะ ศึกษาเอกสารและศึกษาเดิมนะคะ เพื่อให้เข้าใจขั้นตอนการทำงานและทราบถึงจุดประสงค์เดิมนะคะว่าอยู่ที่ไหน 2 วิเคราะห์ ระบบ เตรียมรายงานความต้องการของระบบใหม่ 3 นักวิเคราะห์ระบบเขียนแผนภาพการทำงานนะคะ ไดอะแกรมนะคะ ตัวนี้ของระบบนะคะใหม่ ว่าหน้าที่ใหม่จะต้องพัฒนาในรูปแบบไหนนะคะ 4 นะคะนักวิเคราะห์นะคะ เขียนแบบสรุปได้ สรุปปัญหาและการแก้ไขปัญหาได้ 5 นะคะ ถ้าเป็นไปได้นักวิเคราะห์ระบบเนี่ยอาจจะต้องเตรียมแบบทดสอบด้วยนะคะ มาดูค่ะ การออกแบบหรือดีไซน์นะคะ เป็นการนำเสนอระบบใหม่นะคะ ที่สามารถให้นักออกแบบระบบเนี่ยนะคะ สามารถออกแบบระบบงานเพื่อเปลี่ยนแปลงจากการใช้โปรแกรมเดิมหรือรูปโฉมเดิม เป็นลักษณะของยกตัวอย่างเช่น การออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ 1 สินค้า เดิมจะเป็นรูปลักษณ์ที่ไม่มีความทันสมัย ใช้พื้นสีที่ไม่มีความดึงดูด ก็จะมีการพัฒนาให้มันออกแบบให้มีความดึงดูดลูกค้า และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสินค้านั้นๆด้วยนะคะ การเขียนระบบการออกแบบนะคะ ก็จะหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องนะคะตั้งชื่อขอบเขตระบบงานกำหนด Data ข้อมูลและสารสนเทศ Information เนี่ยนะคะ ว่ามีข้อมูลเนี่ยในระบบเข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นรูปแบบอย่างไร และนำข้อมูลนั้นไปผ่านกระบวนการการออกแบบเป็นขั้นตอน จาก Data เข้าไปสู่การ scope งานนะคะ scope งานนำไปสู่การออกแบบนะคะ มาดูค่ะ ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกวันนี้ยิ่งมีเว็บไซต์ที่สามารถออกแบบงานให้เราเองอัตโนมัติ หรือแม้แต่การทำ Presentation ทุกวันนี้ไม่ต้องมานั่งทำทีละขั้นตอนทีละแผ่น ถ้าเรามีข้อมูลอยู่แล้วเรานำเอาไป run เลยก็ได้ หรือจะให้เป็นลักษณะของให้เขาให้ AI ในการบรรยายแทนเราได้นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีความยุ่งยาก เพราะฉะนั้นพื้นฐานการใช้งานเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะมีพื้นฐานตั้งแต่นะคะ เพื่อลดความยุ่งยากพื้นฐานการใช้ซอฟต์แวร์ออฟไลน์ แล้วก็นำไปสู่การใช้ซอฟต์แวร์ออนไลน์ได้นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยของระบบงานก็มีส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ทุกๆองค์กรหรือแม้แต่ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยนะคะ ก็ยังมีความต้องการความปลอดภัยในลักษณะของการใส่ password งาน password ตัวบุคคล username ต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันการล่วงลับล่วงรู้ในส่วนของข้อมูล เช่นยอดขายของคลังสินค้า หรือยอดข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา เดี๋ยวสักครู่นะคะ อาจารย์ขออนุญาตรับสายก่อน ต้อง stop ก่อนนะคะ เสียง